การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการจัดการศึกษา และการนำนโยบาย และจุดเน้นสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ท่านที่ 1 นางนายนาจันทา รองผู้อำนวยการสพปนครสวรรค์เขต 2 ท่านที่ 2 นางสมบัติตระกูลมาพร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองสาลี และท่านที่ 3 นางสาวขวัญจิต หวังมั่นคงสกุล ศึกษานิเทศสพปนครสวรรค์เขต 2 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี ผู้บริหารสถานศึกษา คือนางภัทรวดีศรีขำ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนบุคลากรทั้งหมด 14 คน มีผู้บริหาร 1 คน ครูผู้สอน 10 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 121 คน ระดับปฐมวัย จำนวน 26 คน และระดับประถมศึกษา จำนวน 95 คน ด้านงานบริหารวิชาการ 1. การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สถานศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่งเสริมผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ โดยโรงเรียนได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมห้องเรียนคุณธรรม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมอย.น้อย กิจกรรมต้านทุจริต กิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี จัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้ Active Learning เป็นการพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของนักเรียน พัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะที่สำคัญของนักเรียน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย 4. หลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตร ทั้งระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับปฐมวัย โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา พร้อมกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรเป็นประจำทุกปีการศึกษา 5. การบริหารจัดการชั้นเรียนของครูผู้สอน ครูผู้สอนทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และบันทึกหลังสอนอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนจัดความพร้อมของห้องเรียนสะอาด ปลอดภัย มีสื่อบอร์ดความรู้ต่างๆ เหมาะสมกับการเรียนรู้ จัดทำเอกสารธุรการประจำชั้นเรียนเป็นปัจจุบัน 6. การจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มีการบริหารชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบ และประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำมาพัฒนาผู้เรียน ให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนา และปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ 7. สื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ส่งเสริมให้ครูและผู้เรียนใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 8. การวัดและประเมินผล และการเทียบโอนผลการเรียน สถานศึกษาได้จัดทำระเบียบการวัดและประเมินผล ส่งเสริมให้ครูวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง และใช้วิธีการที่หลากหลาย และนำผลจากการประเมินไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง 9. การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดนโยบายให้ครูผู้สอน จัดทำวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละ1เรื่อง โดยพัฒนาครูให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้กระบวนการวิจัยเป็นสำคัญ พร้อมให้เผยแพร่ผลการวิจัย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในโรงเรียน 10. การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน โรงเรียนจัดแสดงผลงานทางวิชาการ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม อย่างน้อยปีละ1ครั้ง และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับองค์กรต่างๆ 11. การนิเทศภายใน สถานศึกษาจัดประชุมสร้างความตระหนักให้แก่ครู ให้มีความเข้าใจกระบวนการนิเทศภายใน กำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน จัดให้มีการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ภาคเรียนละ2ครั้ง และเปิดโอกาสให้ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนทางวิชาชีพ PLC 12. การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนได้กำหนดค่าเป้าหมายในการพัฒนา พร้อมจัดทำแผนพัฒนา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อนำสู่การปฏิบัติ มีการติดตามและประเมินผล และปรับปรุงการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 13. การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น เพื่อให้ผู้เรียน ดี เก่ง และมีสุข ดังนี้ 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น 2. พัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 3. Active Learning จะมีกิจกรรมหลักได้แก่ ท่องสูตรคูณทุกวัน ก่อนเรียนคิดเลขเร็ว 5 ข้อ อ่านหนังสือให้แม่ฟัง ก่อนเรียนเขียน 5 คำ ท่องบทอาขยาน 4. Coding 5. STEM 6. บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 7. โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 8. โครงการโรงเรียนสุจริต 9. การส่งเสริมทักษะความสามารถภาษาอังกฤษ 14. การจัดการเรียนการสอนปฐมวัย จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก จัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูดำเนินการจัดและประเมินผล พัฒนาการอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองกับครู ในการร่วมกันพัฒนาเด็ก 15. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน และการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ตามแนวทางประเมินของพิซซ่า 16 เร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี สนับสนุนสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ส่งเสริมองค์ความรู้และทักษะการเรียนรู้สำหรับครูผู้สอน ปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน และสื่อการเรียนรู้ให้เอื้อต่อเด็ก สร้างเครือข่ายบูรณาการความช่วยเหลือ นิเทศ กำกับ ติดตาม ด้วยความร่วมมือกับเครือข่ายในทุกภาคส่วน 17 ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี สนับสนุนการจัดกิจกรรม เสริมสร้างศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ผ่านโครงการค่ายวิชาการ พร้อมส่งเสริมความเป็นเลิศ ในการแข่งขัน เนื่องในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนเป็นประจำทุกปี 18 ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกล เพื่อใช้เป็นสื่อการสอน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนของครู 19 เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการสร้างกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และครูที่ประสานงานแจ้งข้อมูลและปัญหาต่างๆ ที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สร้างเครือข่ายนักเรียน ผ่านระบบสภานักเรียน มอบหมายหน้าที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลต่างๆ เพื่อประสานงานและเฝ้าระวังปัญหาความปลอดภัยในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรม โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น การแข่งขันกีฬา การนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาตามสถานที่ต่างๆ การฝึกซ้อมฟุตบอลในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน จัดกิจกรรมอบรมศีลธรรมจริยธรรม อบรมให้ความรู้ด้านยาเสพติด เพื่อสร้างองค์ความรู้และภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน ติดตามพฤติกรรมนักเรียนที่มีความเสี่ยงด้านยาเสพติด โดยการประสานงานระหว่างครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง 20. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ 1. กิจกรรมแนะแนว 2. กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 3. กิจกรรมชุมชนเพื่ออาชีพ 4. กิจกรรมค่าย ICT 5. กิจกรรมค่ายวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล 1. การจัดระบบบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนและการจัดชั้นเรียน จัดทำแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา และดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ 2. การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน โรงเรียนมีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน และดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการ มีการแจ้งผลการประเมินกลับ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้ทราบและพัฒนา มีการนำผลการประเมิน ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร 3. การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคม มีการเผยแพร่และให้ความรู้ด้านกฎหมายการศึกษา และกฎหมายอื่นๆ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านงบประมาณ การจัดทำคำขอตั้งงบประมาณประจำปี โรงเรียนจัดทำคำขอตั้งงบประมาณประจำปี เรียงลำดับความสำคัญตามความจำเป็น และจัดทำคำขอเสนอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 และ 2568 มีความสอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา และจุดเน้นของสพฐ.ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ มีการใช้จ่ายตามแผนปฏิบัติการประจำปี รายงานผลการดำเนินงานทุกโครงการ การเงิน บัญชี และพัสดุ มีการติดตามประเมินผลด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ มีการจัดทำทะเบียนคุมต่างๆทุกรายการ ตามระเบียบการเงินและพัสดุอย่างถูกต้อง และจัดส่งรายงานการเงินประจำเดือน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อตรวจสอบและกำกับดูแล ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป เป็นประจำทุกเดือน ด้านการบริหารทั่วไป 1. การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ สถานศึกษา มีการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ ใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา โรงเรียน ประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา โดยสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ และชุมชน 3. การรับนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลการสัมมโนประชากรวัยเรียน ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ติดตามให้เด็กเข้าเรียน มีการติดตามและเกณฑ์เด็กในระดับประถมวัย และการศึกษาภาคบังคับให้เข้าเรียน ดำเนินการรายงานผลการรับนักเรียน และปฏิบัติตามคู่มือการรับนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. งานส่งเสริมกิจการนักเรียน 1. สถานศึกษา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี 3. สถานศึกษา มีการจัดตั้งสภานักเรียน 4. สถานศึกษา ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 5 มาตรการ กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ แก้ปัญหายาเสพติดของกระทรวงศึกษาธิการ 5. สถานศึกษา มีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ได้รับรางวัลระดับเงิน 5. งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย 1. สถานศึกษา มีการใช้โปรแกรม Thai School Lunch ในการจัดอาหารกลางวันได้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ 2. สถานศึกษา มีการป้องกันโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา จัดให้มีอย.น้อย คอยให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด 3. สถานศึกษา มีการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้เรียน 4. มีการบันทึกข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงทุกภาคเรียน 5. มีการดำเนินงานอาหารเสริมนมให้กับผู้เรียนทุกคนอย่างมีคุณภาพ 6. การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนมีอาคารเรียนและอาคารประกอบ เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน มีการกำหนดหน้าที่รับผิดชอบ และมีการตรวจการปฏิบัติหน้าที่ผ่านโครงงานคุณธรรม มีการตรวจสอบและซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคาร และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่ดี มั่นคง และปลอดภัย โรงอาหารสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องน้ำห้องส้วม มีการรักษาความสะอาดอยู่เสมอ อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ 7. การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา สถานศึกษามีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และสื่อสารหลายช่องทาง เช่น เพจ Facebook ของโรงเรียน กลุ่มไลน์ชั้นเรียน วารสารประชาสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสามัคคี ขอขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่าน